ลอดช่อง เริ่มหมั่นไส้ลอดช่องละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณ ชื่ออะไรอะครับ
ชื่อไอยู
คนไหนครับที่ตอบผมเนี่ย
เสื้อม่วงครับ
ตลก
อ๋อตุ้มม่วงเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
ชื่ออะไรนะ
ไอยู
ไอยูเหรอ แต่ถ้า I love you นี่จะใช้กับคุณมันจะเปลืองไหมอ่ะ
โอเคครับบันทึกเสียงไว้แล้วนะ
ลอง ลองใช้ดูดิครับ
อยากครับอยาก
<laughs> เดี๋ยวโดนแทงดูจากทรง
อายุเต็มแล้ว เออเต็มแล้ว แล้ว
ใช่เหรออืมอืมก็หนูมันไม่ใช่ของกินอะเนาะว่าไม่ได้
กลับเสา
แล้วหนูต้องทำยังไง
อ่า
ฮะ
รถ20 โลอ่ะ
โอเค
คล้ายๆกระบะเขาขับรถ
ในนี้ไม่มีใช่ไหม
เข้าไปไหนอ่ะเข้าไปไหนแล้ว
ไม่มีไม่มี
ไปดูที่จีกัน
เขาขับรถแบบเนี้ย
แล้วไม่คุยกับยู
อ๋อ
เป็นอะไร
เดี๋ยวมาคุยด้วยครับไอคนที่มี
ไอไอ ไอยู
เป็นเด็ก
เด็กอยู่แล้วผม
เป็นเด็ก
เดี๋ยวหนู
เป็นเด็กคุณ
ของเด็ก
เข้าไปดูข้างในแป๊บ
อยู่แล้ว
เป็นเด็กของ
นึง
ผมเป็นเด็กคุณอยู่แล้วคุณไม่พอใจอีกเหรอคุณจะเอาเด็กเพิ่มใช่ไหม
ไอยูไง <laughs> เจ้าชู้
เดี๋ยวพี่มาพี่มาถามก่อน โอเคไหมเดี๋ยวพี่มาหาเดี๋ยวพี่มาหาครับพี่ไปหามันก่อน
ไปไหนอ่ะ ใครคือมันนะ
ไอคนที่เล่นมุกหยอดอยู่ไง
เขาไม่รู้หรือเปล่า
ก็นี่ไงก็ไม่รู้ก็ทำให้รู้ไง
เราต้องบอกเนี่ยครับเพราะเขาไม่รู้ไง
ใช่
โอเคครับ
จะไปไหม สวัสดีครับ
ลุงเองปลอมตัวอยู่
ลุงทำอะไรอ่ะ
ปลอมตัวอยู่
โอเคครับลุง สวัสดีครับ
จ้า
ปลอมตัวอยู่แต่บอกเขา <laughs> ว่าลุงเองนี่ก็แปลกๆนะ
เขาไม่โกรธหรอก เชื่อพี่
หนูกว่าไอคนนั้นจะเป็นอะไรอะดิไม่ใช่อะไรหรอก
ฮัลโหล ไม่อยู่ไม่อยู่พี่ โอเค
อืม ใช่แล้วไอคนนั้นก็บอกว่า ไอคนนั้นก็จะบอกว่าคนเนี้ยคุยพูดอะไรด้วยก็ไม่ได้เพราะว่าเอาไปฟ้องหมดเลยนะ
อยู่อ่ะผมเป็นเด็กพี่เขาอยู่อ่ะ
โดน
ผมเป็นเด็กพี่เขา
ใช่ไหม
อ๋อผม
อยู่อ่ะ
หน้าคุณไหมเช็ค
รู้ดี
ได้หยอด
ดี
คนไหนครับ
ไหม ได้หยอดไหม
ๆเบียงหน้าหนี
คนไหนอะครับ
หันหลังมาสิเออ
คนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยครับพี่คนเนี้ย
นี่
ผมเป็นเด็กพี่เขาอยู่อ่ะ
อ๋อคนนี้เหรอผมไม่ได้คุยเลยนะคนเนี้ย
แน่
แน่นะ
มีแต่ผู้หญิงเสื้อม่วงอะครับ
ถามเขาดู
แล้วคุยว่าไงครับเนี่ยพี่ครับพี่ที่อยู่หรือเปล่าครับพี่อยู่ในเหตุการณ์ไหมครับ พี่ได้ยินเขาคุยแล้วเปล่าครับพี่
อ๋อเขาถามว่าชื่ออะไรครับแล้ว พี่เขาแล้วน้องเขาก็ตอบว่าชื่อไอยูครับแล้วพี่เขาก็บอกว่า อะไร I love you สักอย่างเนี่ยแหละ
ก็ผมถาม แล้วนะว่าคนไหนพูด
โอ้ยพี่
อุ้ยเค
เขาบอกว่าพี่ผู้หญิงเสื้อม่วง
พี่
พูด
แล้วสรุปพี่ได้หยอดไหมครับ
ฉันรักเธอเลยเหรอ
พี่กันไปเล่า
พี่ทำแบบนี้ไม่ได้อ่ะ
นี่พี่ผมเป็นเด็กเขาอยู่นะครับนี่คุณจะมาเป็นเด็ก
ผมเป็นเด็กเขาอยู่อ่ะพี่
เขาอยู่อีกคนนึงเหรอฮะ
ไม่ได้นะครับแคบนะรู้ไหม
ก็พี่ถามว่าคนเนี้ยได้คุยไหมผมก็เลยตอบไม่ได้คุยครับเพราะตอนที่ผมถามเขาบอกว่าเสื้อม่วงตอบ
ได้พูดเรื่องยูชื่อยู I love you แล้วผมพูดแล้วคุณพี่บอกว่าพี่ไม่ได้พูดหรือเปล่าอ่ะ
ก็หมายถึงกับคนนี้ไงครับผมไม่ได้พูดผมว่าคนเสื้อม่วง
แต่พี่ผมพูดว่า
อ๋อ
ไม่ผมไม่ได้หมายถึงคนนี้แต่ผมบอกว่าพี่ได้พูดเรื่อง I love you แล้วหรือเปล่าพี่ก็บอกเปล่าใช่ไหมครับพี่อ่ะ ผมได้ยินอ่ะพวกพี่ได้ยินหรือเปล่าพี่ดูดิพ
เอี่
ได้ยินเขาพูดไหมอ่ะ
อไม่ได้พูดใช่ไหมครับ
บอกว่า I love you
ผมถามไปว่า I love you เขาก็บอกเขาไม่เคยพูดเลยอ่ะเขาเพิ่งมา พี่โกหกเหรอสรุป
โทษนะครับผมขอแทรกแป๊บนึงได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่า น้องเพิ่งบินเข้ามาครับน้องคงจะไม่รู้เรื่องผมต้องขอโทษแทนได้ไหมครับเพราะผมเพิ่งจะบินเข้ามาเองครับ
อ่ะเอ้ยโตขนาดนี้แล้วเพิ่งบินเข้ามาไม่ได้นะ
ไม่ไม่รู้เรื่องผมไม่รู้อ่ะ มันแล้วเมื่อกี้ที่ผมถามไปคืออะไรอ่ะแล้วเขาบอกไม่ได้พูดเลยอ่ะ
น้อง
แล้วคำพูดที่เนาะเขาเพิ่งบินเข้ามาเขาคำพูดเขาลืมเหรอครับ มันก็ไม่ใช่หรือเปล่าครับพี่
อ่า ถ้าผม
โอ้พี่ดูดิ
ใช่
พูดอะไรผิดไปก็ขอโทษด้วยครับ
โอ้พี่
อื ม
โอ้พี่
ใจมันเสียไปแล้วนะรู้ไหม
พี่ดูดิพี่เคลียร์หน่อยดิ
แล้วรู้ปะเนี่ยร้องไห้เลยนะเว้ยแม่งมันเป็นเด็กเขาแล้วแบบเขาจะเบ้ามันเขาแคบนะรู้เปล่า
โอ้
ร้องไห้เลยนะเว้ยน้องผมอ่ะ คุณไม่รู้หรอกคุณไม่ได้คนปลอบนี่
โห พี่หยอดกันโอ
ใช่ ใช่
้
ดูสิเนี่ยเขาตกแล้วเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ไงครับว่าเขาจะแบบเป็นเด็กใครผมก็ไม่รู้ไง
ผมเป็นเด็กเขาเขาไม่ใช่เด็กใครแต่ผมมาเป็นเด็กเขา
ใช่
ใช่
เนี่ยน้องผมเป็นเด็กเขา
ผมอะเป็นเด็กเขาผมเป็นเด็กพี่เขา
น้องพี่คนเนี้ย
ใช่ผมเป็นเด็กพี่เขาแล้วผมได้ยินมาพี่ผมได้ยินมาผมก็เลยมาถามว่าพี่ได้พูดหรือเปล่า
ใช่
ผมไม่อยากให้ใครมาเป็นเด็กเหมือนผมไงผมจะเป็น
เอ่อ
ใช่
คนเดียวพอแล้วอ่ะ
โทนี่ไม่ร้องนะน้องพี่รักเองนะเว้ยรู้เปล่า
ดูดิ ไอ้แล้วอยู่เฉย
ก็
น้อง
เลยอ่ะ
แล้วแต่พี่ชายเลยครับพี่ชายว่าจะเอา
พี่
อ่าแน่นะพูดอะไรใช่ไหม
อ้าวทั้งแก๊งหรือเปล่าผมไม่เนาะคนเดียวดีกว่า
พูดอะไรใช่เปล่า
เดี๋ยวผมคนเดียวครับแล้วแต่พี่ชายเลย
หยอกหยอกผมหยอกครับผมแค่จะมาบอกว่า
เอาเล่น
แกงเพิ่งเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วที่มุกเมื่อกี้ที่ผมจะบอกเฉยๆว่าอย่าเล่นมุกกับใครมั่วซั่วครับมันไม่ดีเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าคนมีแบบว่า
ได้ครับ
อันนี้ผมไม่ได้มาข่มหรือขู่เลยนะผมมาหยอกเล่นเฉยๆเพราะผมไม่ได้อะไรอยู่
ครับผม
ได้ครับ
แล้วแล้ว
เราต้องขอโทษด้วยครับ
โล่งใจไปโล่งใจไป
<laughs> ผมไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โล่งใจว่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เพราะว่า
ตายกูว่ากูโดน
เอา
น้อง
ไม่มีอะไร
แล้ว
น้องผมเป็นเด็กเขาไงเออมันไม่อยากคับแคบอ่ะเข้าใจเปล่า
ไม่มีอะไรจริงไม่มีอะไร ไม่มีอะไรผมเป็นเด็กเขาไงผมเป็นเด็กพี่เขาไง
ครับงั้นก็
ผมเป็นเด็กพี่เขาว่าผมก็ไม่อยากให้
เดี๋ยวผมบอกน้องผมให้ครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ต้องขอโทษด้วยครับต้องขอโทษน้องเพิ่งจะ
เออ ไม่ได้
ขอโทษด้วยครับ
เข้ามา
ไม่ผมไม่มีอะไรจริงครับผมแค่พูดเฉยๆว่า
มีกล้องอยู่มือครับดาราเราก็เล่นครับผม
ใช่เรากันเล่นนะครับไม่อยากให้ซีเรียสนะแต่
ไม่อยาก
ครับผม
ผมพูดจริง
ซีเรียสนะทำงานจะ
ครับผมครับผม
ผมเป็นเด็กเขาอยู่ไงผมไม่
ได้ไม่เหนื่อย
ครับ
อยากให้พี่เขามีเด็กแล้วไง
ครับได้ครับ
พี่ก็อยากมี
ได้ครับ
ใช่
เด็กอีกเข้าใจไหมครับพี่
นี่ไงโยกไปที่
โอ้
เออ
เบอร์สอง
น้องผมมันหึงครับเอาตรงอ่ะ
หึงครับพี่
เมื่อกี้ควักมีดมาผมจะหัวมงสวนเลยนะ
โอ๊ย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 
ใจครับลุงใจเย็นครับ
หยอกครับ
ลุงใจเย็น
ผมพูดคุยตรงนี้เลยครับแก๊งชื่ออะไรครับขอโทษครับ
ตอนนี้ยังเป็นกลุ่มอยู่ครับผมกำลังขยับขยายให้มันเป็นแก๊งอยู่ครับ
ใช่เหรอ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้คือเราเป็น เม็กซิกันอ่ะ มัน
อ๋อ
มันไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือนแล้วครับ
แก๊งสเตอร์แน่เลย
อ๋อเป็นแก๊งสเตอร์เหรอครับ
ใช่ครับ
แนวโอสคูลนิดๆครับผม
โอ้ย
พี่อยาก
นี่เพิ่งเข้ามาเลยปะครับ
ใช่ครับเพิ่งจะ
4 วันได้ป่ะลุง
แม่งอยู่โดนทุกรอบเลยไม่เคยได้เอาคืนอ่ะ
ล่าสุด
พี่ไม่ได้แกล้งพี่แค่ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับ เด็ก
ใช่
เจ้าของของพี่โทนี่ไง
33ครับ
33ลุง
ดูไว้แล้วหมดครับ
เคน
เรามีอยู่กันเท่าไหร่
รอครบ500ก่อนไหมครับก็จะถึงแล้ว
พี่โทนี่ว่างมาก
ได้ครับ
ทำงานเลย
เอาขอเบอร์ติดต่อได้ไหมครับ
ได้ครับ99977อ้าวผมพูดตรงๆคือ
เออดู
เสียงแผ่วนะยู
หื
เสียงแผ่วเลยเหรอ
ไม่ใช่ แล้วต่อยอยู่ด้วยนะ เขาต่อยอยู่ด้วยนะ อะไรยูเงียบอะไรก็อยู่ฟังเขาพูดไง แกล้งงอนอีกแล้วไม่เอา คือหนูต้องเอาคืนสักรอบ ชอบแกล้งหนูกัน
มีเท่าไหร่ผมรับ35แล้วกันโอเคไหม
ได้ครับผม
ครับผม
อันนี้ผมช่วยสู้ๆครับขอให้เริ่มต้นที่นี่ด้วยดี
จริง
และขอให้ไปได้ไกล
สู้ๆนะครับแก๊งบีบีกัน
กันไปนานเด้อ
เม็กซิกัน
อ๋อโทษทีครับโทษที
เขาหยิบปืนมั้ง
เ
สู้ๆครับขอโทษด้วยครับที่ทำให้เสียเวลาเมื่อกี้
ไม่เป็นไร
ครับผมครับ
ครับครับ อะไรครับคุณเด็กคุณพี่
แอบฉี่แตกนะแอบฉี่แตกวะน่ะแอบฉี่แตกวะน่ะ
เกือบแล้วโอ้โหมงแล้วเกือบโอ้โหมงแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชีวิต
ไปทำงานเลย
จีเหล็กนะดำน้ำได้ไหมงั้นน่ะ
ไปดำน้ำได้ปะ
อ๋อจีเหล็กดีกว่า
พี่เดินหนีหนูเสียใจ
ดำน้ำไม่เสียหน้ากากเอ้ยดำน้ำเสียหน้ากากจีเหล็กดีกว่า
ไอ้อุ้ม
แล้วไปส่งน้องไปส่งน้อง
กูไหม
เดี๋ยวมาทำงานก่อนโอเคไหม
กดมาใหม่
ทำงานอะไรโห
ทำงานนี่
ขอแป๊บนึง
ทำงานอะไรหรอครับ
ขอพี่ขอกระทืบแป๊บ
อ๋อเหรอเหรอ
ลองกระทืบนะ
นึกว่าหนุ่มเกาหลี
เอาก็
อะไรจะกระทืบอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
พบป้าไหมกับพี่โทนี่ใครหล่อกัน
พี่โทนี่อยู่แล้ว
เปล่า
เอาเฮ้ย
ถูกครับ
วะ
คู่หูหล่อคู่หูหล่อลงมา
เอาโอเค
ไปอ้วน
มีเด็กแถวด้วยอ่ะพี่โทนี่
ทำไมเนี่ย
ซึมเลยเสียงซึมเลยว่าไง
เดี๋ยวก็มาคุยทีเดียวเดี๋ยวพี่มาไปส่งน้องก่อน
โอเคค่ะ
พี่มาครับโอเค
คนขี้ฟ้องพี่ทันเดอร์แม่งขี้แกล้งเกินปวดหัวละ